รวบเอกลักษณ์ วารีชล คีย์แมนสำคัญแก๊งพี่ศรีข่มขู่เรียกทรัพย์อธิบดีกรมการข้าว ในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์เมื่อเวลา หกนาฬิกาพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วรองผบชก.สั่งการพลตำรวจตรีประสงค์เฉลิมพันธ์ผบก.ปปป.พันตำรวจเอกเพิ่มวุฒิประทุมราชผกก.หนึ่งบก.ปปป.นำกำลังร่วมกับตำรวจบกป.บกปอท.และเจ้าหน้าที่ปปช.จับกุมนายเอกลักษณ์ วารีชลอายุ สี่สิบเจ็ด ปีตามหมายจับศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาคหนึ่งหมายจับศาลอาญาที่จอจานทับสองห้าหกเจ็ดลงวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมสองห้าหกเจ็ดข้อหาสนับสนุนเจ้าพนักงานของรัฐเรียกรับหรือยอมจะรับทรัพย์สินสำหรับตนเองโดยมิชอบปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริตแสวงหาประโยชน์ที่มิควรได้โดยชอบด้วยกฎหมายสำหรับตนเองหรือผู้อื่นข่มขืนใจผู้อื่นได้ที่บ้านเลขที่ สี่สิบเก้า ทับ สี่สิบสี่ถึงสี่สิบห้า หมู่บ้านสัมมากรถนนนิมิตรใหม่ซอยสามสิบสี่แขวงสามวาตะวันออกเขตคลองสามวากทมขณะกำลังออกมาใส่บาตรพระกับแม่ที่หน้าบ้านระหว่างการจับกุมนายเอกลักษณ์ไม่มีท่าทีขัดขืนพร้อมใจให้เจ้าหน้าที่ตรวจค้นภายในบ้านแต่โดยดี จากการตรวจสอบพบว่าบ้านดังกล่าวเป็นบ้านเดี่ยวสองชั้นรั้วรอบขอบชิดติดกันสองหลังเนื้อที่ประมาณหนึ่งร้อยตารางวาเจ้าหน้าที่ได้เข้าไปตรวจค้นพยานหลักฐานต่างๆพร้อมตรวจยึดโทรศัพท์มือถือคอมพิวเตอร์เอกสารต่างๆเกี่ยวกับการจัดซื้อจัดจ้างของทางราชการรวมสามหลังรวมถึงยังมีเอกสารการแถลงข่าวของนายยศวริศชูกล่อมหรือเจ๋งดอกจิกสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติที่แถลงข่าวเมื่อช่วงเช้าวันเดียวกันเพื่อนำมาตรวจสอบข้อมูลต่างๆที่เกี่ยวข้องกับคดีรายงานข่าวแจ้งว่าสำหรับนายเอกลักษณ์จากแนวทางการสืบสวนพบว่าได้ร่วมกับนายศรีสุวรรณจันยาผู้นำองค์กรรักชาติรักแผ่นดินนายยศวริศชูกล่อมหรือเจ๋งดอกจิกสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติและนางสาวพิมณัฐฐาจิระพุทธิภาคหรือการ์ตูนอดีตผู้สมัครสสพรรครวมไทยสร้างชาติร่วมกันข่มขู่เรียกรับเงินนายณัฐกิจของทิพย์อธิบดีกรมการข้าวและกับการยุติเรื่องร้องเรียน รายงานข่าวแจ้งอีกว่านายเอกลักษณ์ถือเป็นคีย์แมนสำคัญระดับสั่งการคอยนัดประชุมแจกจ่ายงานให้แก๊งผู้ต้องหาที่ถูกจับกุมทั้งสามรายรวมถึงเมื่อได้เงินมาแล้วจะนำมาแบ่งกันทุกงานด้วย ต่อมา สิบสามนาฬิกาเจ้าหน้าที่บก.ปปป.ได้ควบคุมตัวนายเอกลักษณ์ วารีชลอายุ สี่สิบเจ็ด ปีไปสอบปากคำเพิ่มเติมที่บก.ปปป.หลังค้นหาหลักฐานในบ้านพักและในรถยนต์พร้อมสอบปากคำเบื้องต้นนานกว่าเจ็ดชั่วโมงโดยนายเอกลักษณ์มีสีหน้าเคร่งเครียดอย่างเห็นได้ชัดผู้สื่อข่าวถามว่ามีส่วนเกี่ยวข้องหรือรู้เห็นกับการข่มขู่เรียกรับเงินอธิบดีกรมการข้าวหรือไม่เจ้าตัวได้ปฏิเสธการตอบคำถามก่อนขึ้นรถตู้ของเจ้าหน้าที่บก.ปปป.ออกจากบ้านไปทันที
สนับสนุนโดย ปุ๋ยเคมีตราราชสีห์มงกุฎปุ๋ยคุณภาพดีคู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อคุณเกรียงไกร ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก ศูนย์ ห้า ห้า แปด ศูนย์